สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จะพามาดูร้านคุณป้า ขายขนมแบบเหมือนเหมือนขนมไทยเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนม
ยี่ห้าจ้ะ
ขนมอะไรวะ
ไอ้นี่กล้วยอบเนย
กล้วยอบเนยอันนี้ไงกล้วยเบรกแตก ไม่รู้อะไรเบรกแตกนะ
ฟักทอง
ฟักทองก็มี
ขอบคุณเราโบจะมี
ขนมขนมนางเล็ด ธัญพืช
รับอะไรจ้าผลไม้อะไรไหมจ้า
ก็ ทุกอย่างก็ยี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมป้า
สามสิบ
สามสิบบาท
สามสิบ
อืมส่วนทางนี้จะเป็นผลไม้
ผลไม้ยี่ห้าบาท
ผลไม้ยี่สิบห้าบาท อันนี้ มะละกอมะละกอ
มะละกอ ชมพู่สับปะรด
ชมพู่
แตงโมมะม่วง
แตงโมมะม่วง
มะเปรี้ยวม่วงมันม่วงมันสามสิบ
มีทุกอย่างเลยเนาะ เปิดถึง กี่โมงวะ สี่โมงถึงสามทุ่ม
จ้ะ
สามทุ่มครึ่งเนาะ
ห้าโมงถึงสามทุ่ม
ห้าโมง ห้าโมงถึงสามทุ่ม อืม
การดึกกว่านั้นก็ไม่มี
นั่นก็ไม่มีแต่ถ้าฝนมาก็
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันเลยทีนี้ <laughs> ก็เห็นเมื่อวานเขาเนี่ยไอ้ทางบิ๊กซี
น้ำท่วมเออที่นี่ก็ท่วม
ท่วมไปแล้ว ท่วม
มีแม่ค้ามาห้าเจ้า
อืม แรงใช่ไหม
มันแรงไง
มันแรงมากเลยอ่ะ
รับอะไรจ๊ะ
มันอดมานานแล้วเปล่า <laughs> ก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ ยังไม่มีชื่อร้านนะเปล่า <laughs> ฝากร้านไหมป้าฝากร้านนะชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเหรอ ที่ร้าน ธัญพรผลไม้สดจ้า นั่นจะพรผลไม้สดค่ะ
ผลไม้เนี่ยไอ้ร้านยาพรผลไม้สด
มีคนละครึ่งก็มี
นี่ครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์ แกอยู่ข้างๆ ทางป่าเข้า อยู่ร้านแรกเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ป้าจะเข้าไปดู ผลไม้ครับผลไม้ ฝั่งนี้ยี่สิบห้านี่สามสิบ
รับอะไรไหมจ้าผลไม้ได้ไหมจ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย